สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาพาพี่พาน้องมากินป่นอีปูนาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิป่นก็ต้องมาขุดก่อนเนาะจ้ะที่จริงยายนางขุดไว้แต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง ขุดแล้วก็เอามานึ่งแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้องจ๋าขุดก็ขุดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แหละ บางรูก็ลึกลึกเด้อพี่น้องจ๋าบางรูก็ตื้นจ้ะพี่น้อง ขุดไปขุดมาก็ได้พอป่นอยู่พี่น้องจ๋าเนี่ย หน้าตาอีปูนาเนาะพี่น้องจ๋าเนี่ยยายนางขุดแล้วก็เอาอ่ามาล้างทำความสะอาดแล้วก็นึ่งแช่ตู้เย็นไว้พออยากกินก็เอามาป่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่แกะกระดองแล้วเรียบร้อย มาพี่น้องจ๋ามากินนำกัน
สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือป่นปูนาว่าซะพี่น้องจ๋าติดใจแซ่บหลายก็เลยเฮ็ดอีกพี่น้อง กินกับส้มผักแล้วก็ผักสะเดา แตงกวาพี่น้องจ๋าอ่าดอกแคลวกแล้วก็ผักหอมลวกเนาะจ้ะพี่น้อง มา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 กินนำกันแซ่บๆพี่น้องจ๋าหิวข้าวมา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 เด้อมาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามากินแซ่บๆนำกันมากินหลายพี่น้องติดใจก็เลยตำอีกเนาะจ้ะพี่น้อง มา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 แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า พู้นคุยหลายคุยบักใหญ่เลยเนาะพี่น้อง คุยได้หลายเลยพู้นส้มผักส้มผักเพื่อนบ้านเพิ่นเอาให้พี่น้องจ๋าอืมอืมผู้ทางคุยหลายพี่น้องเอ้ยอืมอื้อหือ ปูนาขุดมาก่อนสิตำป่นนี่ยายนางก็นึ่งเฮ็ดให้มันสุกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้ตำดิบๆเด้อจ้ะ ยายนางไปขุดกันจนว่ามือ มือพองมือผุมือพองเบิดพี่น้องเอ้ย ด้วยความมักด้วยความอยากกินเนาะจ้ะ ไปขุดก็เหยียดแข้งเหยียดขาขุดได้เดียว มักไปจ้ะ เกี่ยวกับไปหาอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ เก็บเห็ดขุดขี้นูน ขุดปู มัก ผักในพระถาดนี่ก็ได้ซื้อแต่แตงกวาอย่างเดียวพี่น้องจ้า เอ่อ สะเดานี่ก็น้องชายเพิ่นไปหามาเนาะจ้ะอยู่นำหัวไร่ปลายนาเนาะจ้ะ ดอกแคก็อยู่บ้านเก็บเอาเนาะจ้ะปลูกต้นมันแล้วก็ อืมผักหมกับพี่สาว เอ่อดกมาให้ถอนมาให้อยู่ อยู่แปลงผักเนาะจ้ะ ส้มผักกับเพื่อนบ้านเอามาให้พี่น้อง เฮาก็แบ่งให้เพิ่นเพิ่นก็แบ่งให้เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง สะเดาบางต้นก็ขมจนกินบ่ได้เด้เนาะพี่น้องจ้า คุยหลายๆเนาะพี่น้องจ๋า ผู้ลางคนก็บ่มีโอกาสสิได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก สามสิบสี่สิบปียายนางก็เพิ่งสิได้กินนะพี่น้อง พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะจ้ะเนาะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแหน่เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ